สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกๆ คน สวัสดีครับพี่น้อง ชาวยูทูบเบอร์ครับผมพี่น้อง ตั้งแต่บ่าวกวางเฮ็ดช่องมาประมาณเดือนกว่าๆ เด้อพี่น้อง 40 วัน ตอนนี้หลังคาใกล้จะเต็มแล้วพี่น้องครับ เหลือประมาณ 100 ซับ เหลือประมาณ 100 ต้นๆ น่าประมาณ 120 หรือ 125 นี่พี่น้อง เป้าหมายในการเก็บยอดซับใกล้จะถึง ใกล้จะอยู่ในเกณฑ์แล้ว ก็ขอบพระคุณทุกๆ กำลังใจ ขอบพระคุณทุกๆ พลังบวกที่เพื่อนๆ มอบให้มากับทุกๆ คนเด้อครับผม ที่มอบมาให้กับบ้านหลังน้อยๆ ของบ่าวกวางชาแนลครับพี่น้อง บ่าวกวางกำลังเดินทางไปทำงานพี่น้อง เมื่อกี้แวะเติมน้ำมันครับ <laughs> แวะเติมน้ำมันก็เลยตั้งกล้องขึ้นนี่ละพี่น้อง เอาคลิปนี่แหละเนาะ นี่กำลังขึ้นมาถนนใหญ่พี่น้อง ถนนมิตรภาพ ขอบคุณมากๆ เลยนะทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้กันเสมอเนาะพี่น้อง ยูทูบเบอร์เรา ถ้าไม่ให้กำลังใจกันและกัน บ่รู้ว่าจะสำเร็จมั้ยพี่น้องเนาะ เอ๊ะ รถเก๋งอันนี้น้องเขาขับรถจังซี่วะ มือใหม่บ่ อันตรายครับ ขับรถแบบนี้ ไปแบบแกและวิ่งช้าจนเกินไป ช้าเกินไปก็ไม่ดีครับ ไวเกินไปก็อันตราย ต้องดูจังหวะรถด้วยครับ บางครั้งมือใหม่บางทีเนี่ยคาดการณ์คะเนหรือว่าจังหวะประมาณนี้ครับ อ่านผิดจังซี่ก็มี ก็ต้องมีความระมัดระวังสูงให้มากๆ ในการขับขี่นะครับ แล้วก็ความพร้อมของยานพาหนะ หรือว่ายานยนต์เฮานะ ว่าง่ายครับผม ต้องเช็คดูดีๆ ครับ ไม่ว่าจะเป็นหลายๆ อย่างเกี่ยวกับการทำงานของเครื่องยนต์ครับพี่น้อง ตอนนี้ในขณะที่บ่าวกวางบันทึกคลิปอยู่นี่ก็ช่วงเวลาประมาณ 4 โมงเช้าพี่น้อง 4 โมงเช้าต้นๆ ครับผม ขอบพระคุณเพื่อนๆ มากๆ เลยนะครับ โอ้ จะเป็นแล่นควันดำปี๋เนาะเจ้าเนาะ ใกล้สิ้นเดือนแล้วพี่น้อง ต่อไปก็จะบ่ได้มีเวลามาเยี่ยมเพื่อน หมายถึงเวลาในการทำช่องบ่าวกวางก็จะมีบ่หลายคือเก่าพี่น้อง บ่าวกวางได้เปลี่ยนหน้างานใหม่นะครับ บ่รู้ว่าจะเป็นจั่งใด ก็ค่อยๆ สร้างช่องไปเนาะพี่น้อง ค่อยๆ ปั้นเอา มีเวลาหลายอยู่ดอก 365 มื้อ <laughs> ตอนนี้ก็ผ่านมาได้ 40 กว่าวันแล้ว ก้าวแรกแห่งความสำเร็จ ฝึกงานได้ 40 มื้อแล้วพี่น้อง ยังบ่ได้เป็นยูทูบเบอร์หรอกพี่น้อง เป็นเพียงพนักงานฝึกงาน ที่อยู่ระหว่างการสร้างตัวตนนะพี่น้องเนาะ อยู่ระหว่างการทดลองงานของระบบ บ่าวกวางก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆ ทุกๆ คนคือเก่าแล้วครับ ขอบพระคุณกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ครับ ในอีกแพลตฟอร์มหนึ่ง ขอบคุณน้ำใจจากเพื่อนๆ ทุกๆ คนนะครับ ที่มอบให้กันเรื่อยมา ถึงแม้ว่าในวันข้างหน้าบ่าวกวางที่เรียนบ่จบ หรือว่าเรียนจบก็ดีประมาณนี้นะครับผม เราก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่เหมือนเดิมเนาะ โลกแห่งโซเชียล พลังงานแห่งโซเชียล หรือว่าพลังบวก กำลังใจดีๆ แห่งโลกโซเชียลเนี่ยมันสุดยอดครับพี่น้อง ทำให้คนเราเนี่ย อยู่บนโลกใบนี้ เกิดการแบบสมานฉันท์อย่างเดียวนะพี่น้อง สามัคคีไปในทิศทางหนึ่งกันประมาณนี้เนาะพี่น้อง เล่นแบบว่าด้วยความสนุกสนาน เล่นด้วยความมีความสุข คลิปนี้บ่าวกวางจะเอาประมาณเท่านี้เลยพี่น้อง บ่าวกวางขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับผม ขอบพระคุณครับ